อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Weak Piece นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
นะคะอันนี้
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราเนี่ยก็จะมาทำการรีวิว map แนว One Piece ของคนไทยนะคะเพราะว่าทางคนผู้สร้างเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ทักเข้ามาใน Discord อยากจะให้เราเนี่ยทำการรีวิวในส่วนของ map นี้ให้เขาหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองดูกันเลยว่าไอ้เจ้า map Weak Piece อันนี้เนี่ยจะมีวิธีการเล่นแล้วก็ระบบเนี่ยจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งได้ทำการบอกแล้วนะคะว่าเป็น map ของคนไทยนะคะ map นี้ Weak Piece เนาะโอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนี่ยก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเรา สามารถเข้ามาจอยกันทาง Discord ได้เลย ก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ Discord เนี่ยเอาไว้ที่ใต้ description นะคะของช่องใหม่เนาะ ซึ่งในส่วนของลิงก์ช่องใหม่ ก็จะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ช่วยไปฝากผลงานติดตามให้ในส่วนของช่องอีกช่องหนึ่งด้วยละกันเนาะ ส่วนลิงก์ Discord เนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็ชุมชน YouTube ของช่องใหม่นะคะ ก็สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยเนาะ โอเค ก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเข้ามาดูในส่วนของการรีวิว map ของคนไทย map Weak Piece แล้วเนี่ยก็มาดูพร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีระบบอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ โอเค อย่างแรกเลยตรงทางด้านหน้าของเรานะคะ หน้าต่าง GUI จะมีในส่วนของระบบ Combat นะ ให้เรามาทำการโจมตีใส่ในส่วนของศัตรูได้ด้วยเนาะ มี skill ไหม เหมือนจะไม่มีนะคะ มีแค่แบบว่าเอาไว้โจมตีแค่นั้นเอง โอเค โอเคนะคะ กดคลิกเป็นการโจมตีเนาะ แล้วก็ตรงในส่วนของบนหัวของชื่อของเราเนี่ยจะมีค่าหัวนะคะ หรือว่าค่า bounty นั่นเอง โอเค อุ้ย แล้วก็ในส่วนของนี้นะคะ เราจะมีเป็นแบบว่าวงเล็บสีเขียวเนี่ย คือเราอยู่ใน safe zone นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มี HP เนี่ยจะเป็นค่าเลือดอยู่ที่ 105 ค่า STA น่าจะเป็นค่า Stamina อยู่ที่ 105 นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เหมือนเราจะสามารถเก็บโปะได้นะคะ กระโดดได้รัวๆนั่นเอง นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงทางด้านล่างของหลอดเลือดสีส้มเนี่ยจะมีค่าชื่อของเราเนาะ แล้วก็มีค่าเงินเบรีเป็น0เองนะคะในตอนนี้ ระบบเมนูจะมีการดูค่า stat ของเราได้นะคะ จะมีการค่า strength ค่าความทนทาน durability เนาะ ค่า stamina ยังเลเวล1อยู่เลย แล้วก็ค่าผลปีศาจ devil fruit นั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะ ไหนลองดูซิตรงนี้เนี่ยจะสามารถ set spawn point ได้นั่นเอง โอเค กดตรงนี้นะคะ กด set spawn point FC อ้าว ขอบคุณครับผม FC เหรอเนี่ย โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากเลย โอเค เดี๋ยวเราขอทำการ set spawn point ก่อน set spawn คุยกับคนนี้นะ โอเค แล้วก็ที่มันเป็นหีบนี่คือ inventory นะคะ หรือว่าช่องกระเป๋าของเรานั่นเอง เรากดคลิกไม่ได้นะคะในตอนนี้ ไหนลองดูซิไอ้ตัวถ้าเรากดตัว Q เนี่ยจะเป็นการคล้ายๆกับหมุนกลิ้ง dash นะคะ Boat Seller ขายเรือได้ใช่ไหม Buy โอเค เราต้องซื้อเรือนะคะ ในราคา 250 นั่นเอง โอเค Black Merchants อันนี้คืออะไรเอ่ย เราต้องการมีเงินเบรี75,000 เบรีนะคะ ในการสุ่มผลปีศาจ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วต้องทำการสุ่มผลปีศาจด้วยนะคะ โดยที่ต้องใช้เงิน 75,000 ในส่วนของระบบ quest น่ะ น่าจะไม่มี NPC ให้เรารับ quest ใช่ไหม ไม่น่าจะมี NPC ให้เราสามารถรับ quest ได้แล้วก็ อันนี้คืออะไรเอ่ย Bandit Level 5 นะคะ ตรงนี้จะเป็น Bandit Level 5 เหมือนกันหมดเลย โอเค การโจมตีปกติมันสามารถโจมตีเรากลับได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม โจมตีกลับนี่ไง นี่ไง ตีกลับไปซิไหนดูสิคะว่าเราได้เบรีมาทีละ 20 นะคะคุณผู้ชม ถ้าเราทำการโจมตีตรงนี้เนาะ เลเวลของเราตอนนี้ bounty อยู่ที่ 10 แล้ว 15 แล้ว เพิ่มทีละ 5 นะคะ ตรงจุดนี้ ไหนดูซิ เออ โอเค ไหนตีกันต่อฮะ bandit อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันดูเยอะๆแฮะ <laughs> ในส่วนของแบบ Weak Piece จะไม่มีในส่วนของ private server นะคะคุณผู้ชม โอเค reward 20 เบรีแสดงว่าเราเนี่ย level up แล้วแน่เลย ไหนดูซิในส่วนของตรงกด tab ขึ้นมาจะไม่มีเลเวลบอกเนาะ แล้วก็ไหนเรากดอะไรได้อีก ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถปิดเสียงเพลงในเกมได้ตรงทางด้านล่างได้เลย โอเค เดี๋ยวฟาร์มกันต่อนะคะ เราสามารถดูเลเวลของเราได้จากตรงไหนเนี่ย อยากรู้เหมือนกันนะคะ ของแบบนี้เนาะ Q ไป easy มากค่ะ แล้วก็เลือดของเราจะทำการรีไปเรื่อยๆด้วย นี่เนี่ย นี่นี่โอเค reward 20 เบรีชึบชึบนี่ไง เลเวลเพิ่มขึ้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ค่า bounty เราก็เยอะขึ้นด้วย ไหนลองดูค่า stat ของเราดูหน่อยสิฮะ ตอนนี้ค่า strength ของเราอยู่ที่เลเวล16 เนาะ แล้วก็ค่า durability อยู่ที่เลเวล11 นั่นเอง เอ้ย ขอบคุณมากครับผม โอเคทำการอันนี้ไปตีไป ตี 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 เรียบร้อย ฟาร์มแบบ easy ชิวๆนะคะ โอเค ตอนนี้คือเรามีเงินพอที่จะเอาไปซื้อเรือได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการซื้อเรือกันเลยละกันนะคะว่ามันมีเกาะอื่นด้วยหรือเปล่าเนาะ เออ มันมีของ drop จากพวกมอนอะไรงี้ด้วยไหมอะ Inventory ยังกดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวทำการซื้อเรือก่อน กดคลิกเนี่ยจะเป็นการซื้อเรือทันทีนะคะคุณผู้ชม เย้ย เย้ย <laughs> มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเออลืมไปว่าเราสามารถอันนี้ได้นะคะคุณผู้ชม นี่เนี่ยไปแล้ว let's go ขึ้นเรือ อุ้ยแหลกแหลกแหลกนะคะ ไหนลองมาดูตรงนี้ซิว่า ตรงนี้เนี่ยคือเกาะไหนอะไรยังไงนะคะ โอเค ไหนลองดูซิเกาะนี้ต้องใช้เลเวลอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย อ่ะจอดเรือไว้ตรงนี้ก่อนชึบโอเค ตรงนี้เฮ้ยเขามีอาวุธด้วยนะคะ ตรงนี้เขาใช้เลเวลอยู่ที่ประมาณ20สู้ได้ไหม มาลองดูกัน โอ้โห สู้ได้อยู่นะคะ แต่ว่า เราโดนตีเลือดเข้าไปเยอะอยู่เหมือนกัน โอเค มานี่ดิ มานี่ดิ เออ เอาสิหมัดต่อหมัดละครับผมนี่ ได้เงินใช้อะไรเยอะขึ้นกว่าเดิม แต่เลือดที่เราเสียนะคือต้องเสีย เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะเลเวล20ชึบชึบ นี่ไง นี่ไง โอเค อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ค่าเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเนาะ แบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าภาพสวยนะ แล้วก็ระบบอะไรก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าอยากให้มีระบบที่แบบเห็นเลเวลหน่อยไม่รู้ว่าดูยังไงนะคะ ตรงนี้มันดูเลเวลยังไงอะเอออยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่แล้วเนาะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยไปทำการสำรวจแบบอื่นกันต่อนะคะ หรือว่าเกาะอื่นนั่นเอง ชึบตีกันไปก่อน เราต้องเก็บเงินให้ถึง 75,000 เลยนะคะ ในการสุ่มผลปีศาจครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมอาจจะต้องทำการฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะสุ่มได้นั่นเองโอ้โหเรือเราก็จะหมดหลอดอยู่แล้วแต่เราจะลองไปที่อีกเกาะหนึ่งโอเค เรือเราหายนะคะคุณผู้ชม เป็นสิ่งที่เราได้รู้นะคะ ว่าถ้าเกิดเราจอดเรือไปสักพักเนี่ย หรือว่ามันมีคนขโมยเรือหรือเปล่า เอออาจจะใช่นะ อาจจะมีคนขโมยเรือหรือว่าถ้าเราจอดทิ้งไว้กลางทางเนี่ย เราเนี่ยเรือของเราอาจจะหายก็ได้อะไรประมาณนี้ ไหนลองดูซิตรงนี้เราสามารถกระโดดไปได้เรื่อยๆนะคะ กระโดดแล้วก็ dash โดยการกดตัว Q เนาะ ซึ่งถ้าใครไม่มีผลปีศาจจะสามารถทำได้นะคะ เก็บโปะชึบ เดี๋ยวลองดูซิ ตรงนี้จะมีบอสนะคะคุณผู้ชมบอสตรงนี้ต้องใช้เลเวลประมาณเท่าไหร่ ว้าวว้าวเลเวล105เลยนะคะ อย่างเยอะเลย oh my god เลเวลเยอะจริงใช้เยอะมาก แล้วก็น่าจะมีอีกหลาย ๆ เกาะที่เรายังไม่ได้ไปทำการสำรวจนะคะคุณผู้ชม แต่ลองดูสิคะว่าไอ้กลมๆนี้เนี่ยมันคืออะไรเอ่ย เราจะไปโดยที่ไม่ต้องใช้เรือนะคะ เพราะว่าเรือเนี่ยต้องเสียเงินด้วย โอเค ไหนดูซิเกาะนี้น่าจะมีเป็นคล้ายๆกับ barrier ล้อมรอบนะคะ มีลักษณะที่เป็นเห็ดไม่มั่นใจนะคะว่าในเรื่องเนี่ยเขาเรียกเกาะนี้ว่าอะไรนะ เข้าไปได้ไหม เข้าไปได้ มอนที่ต้องทำการโจมตีเนี่ยจะต้องใช้อยู่ที่เลเวล 90 นะคะคุณผู้ชม ไม่น่าจะสู้ไหวนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องขอทำการสำรวจอีกสักเล็กน้อยแล้วกัน ไม่มั่นใจนะคะว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการสุ่มผลปีศาจได้หรือเปล่า เพราะว่าต้องมีเงินอยู่ที่จำนวน 75,000 เลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างจะเยอะสำหรับเราอยู่พอสมควรเลย อ๋อ ตรงนี้มีขายอาวุธด้วย ขายอาวุธดาบนะคะ ตรงนี้ข้างหลังของเกาะตรงนี้นะคะ เราจะต้องใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 1,000 อ้าว ใกล้แล้วใกล้แล้ว มานี่ดิ เก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อนอีก 125 เบลี นี่ชืบชืบชืบชาร์ปเรียบร้อย 965 ฮะ โอ้โห แย่งกันฟาร์มแบบ epic มากนะคะคุณผู้ชม ต้องเข้าใจนะ เพราะว่านี่เป็นในเซิร์ฟเวอร์หลัก โอเค โอเค ที่เห็นอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าให้เพื่อนช่วยฟาร์มเนี่ยจะไม่ได้เงินด้วยนะคะคุณผู้ชม มันจะได้แค่กับผู้เล่นที่ทำ damage ได้เยอะที่สุด โอเค ตอนนี้มีอยู่ 1,000 แล้ว สุ่ม นี่ไง ซื้ออาวุธคาตานะเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เลยฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันสิว่าอาวุธคาตานะเนี่ยมี skill หรือเปล่า skill E ไม่มีนะคะ โอเค เป็นการคลิกโจมตีปกติเลย อุ้ย damage รุนแรงใช้ได้นะคะ โอเค นี่เอาสิฟาร์มได้แบบว่า easy ขึ้นนะคะคุณผู้ชม โอเค ฟาร์มกันต่อ ชืบชืบชืบนี่ไงเรียบร้อย แต่ดูซิมี skill อะไรอื่นๆอีก เราลองกดปุ่มบนคอมมั่วๆดูนะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค เกาะนี้จะมีที่ให้ซื้ออาวุธคาตานะด้วย ไม่มั่นใจว่าเกาะอื่นเนี่ยมันจะมีด้วยหรือเปล่านะคะ โอเค นี่สุ่มผลปีศาจนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเก็บเงินให้ครบ 75,000 เนาะ ในการที่จะสุ่มผลปีศาจนั่นเอง งั้นเดี๋ยวขอทำการว้าไป ตอนที่มีเงินจำนวนพอเลยละกันนะคะคุณผู้ชม
Meanwhile.
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เนี่ยคือเราไม่ได้อัดไว้นะคะ เพราะว่าคิดว่าจะแบบ AFK สักพักหนึ่ง แล้วคือเรามาลองมาฟาร์มตัวนี้ก็คือฟาร์มได้แล้ว แต่ว่าเหมือนเราจะได้มาเป็น Secret Key อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นกุญแจลับเหรอ กุญแจลับนะคะคุณผู้ชม คืออะไรอะ่ะ แล้วไอ้ปุ่มแดงๆนี่มันคืออะไรเอ่ย Spawn Him is born Jack of Ripper นะคะ What is this? Oh my god damage อย่างแรง เอื้อ เฮ้ย เราทำการ spawn อะไรเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> spawn Jack of Flipper เฉยเลยโดยที่ต้องใช้กุญแจนะคะ แล้วก็ไปกดปุ่มที่เป็นแดงๆนะคุณผู้ชมที่ทุกคนเห็นอย่างเมื่อกี้เลย มันอยู่ตรงเกาะนี้นะคะ คือเราก็ได้กุญแจมาแบบงงๆนะคะคุณผู้ชม เราไม่ได้แบบอันนี้ด้วยไม่ได้อัดไว้เสียดายมาก เดี๋ยวลองดูสิฮะ เนี่ย Jack of Ripper นะคะ มันสู้ไม่ได้เพราะว่าเรา damage แรงไม่พอ oh my god แล้วมันยิงได้จากระยะไกลด้วยนะคะคุณผู้ชม โดนไปโดนไอ้เจ้าตัว Jack of Ripper โจมตีไปสุดน่ากลัวเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องทำการฟาร์มกันต่อนะคะ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บออกก่อนออกก่อน โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีตอนที่เราแบบฟาร์มเรียบร้อยเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม โอเค ทุกคนนะคะ ในตอนนี้เนี่ยตอนที่เราได้ทำการ AFK ฟาร์มนะคะคุณผู้ชมก็ได้ไปทำการโจมตีไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองฮะ ซึ่งมันเป็นไอ้เจ้าตัวบอสนะคะที่เป็นฮาโลวีนนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการโจมตีสำเร็จ จนมันเนี่ย drop ในส่วนของ scythe หรือว่าเคียวมานั่นเองฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่เลยจับประมาณนี้นะคะ เราได้มาเป็นที่เรียบร้อย กว่าจะโจมตีมันตายได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เหมือนทาง map ของเขาเนี่ยเขาเหมือนจะมีการอัปเดตด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นการอัปเดตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะคะทำให้โดนแบบว่าออกจากเซิร์ฟเวอร์เนาะตอนที่เราทำการ AFK เสร็จแล้วนั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะไปทำการโจมตีไอ้เจ้าตัวฮาโลวีนกันอีกสักรอบหนึ่งนะ ว่ามันเป็นอะไรยังไงนั่นเอง กว่าจะ drop ในส่วนของอาวุธเคียวมาเนี่ยอาจจะต้องทำ damage ให้มันความเสียหายค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะคะ แถมได้เงินมาเป็นจำนวนเยอะมากๆอีกด้วยนั่นเอง คุณผู้ชมอะโจมตีดูนะ นี่ damage 1,900เลยนะคะ คุณผู้ชมไม่ธรรมดานะเนี่ย damage เราถือว่ารุนแรงใช้ได้เลยก็ต้องไปทำการโจมตีไอ้เจ้าตัวนั้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งวิธีการเรียกไอ้เจ้าตัวนั้นก็ทำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ว่าต้องมีกุญแจก่อน แล้วก็ไปทำการกด spawn นะคะที่ไอ้ที่มันเป็นตุ่มแดงๆของต้นไม้ต้นนั้นเนาะก็ทุกคนเนี่ยก็จะสามารถรับได้ในส่วนของ Sky อันนี้นั่นเอง อย่างเท่เลยในที่สุดก็ได้มาแล้ว โอเค แล้วก็มาทำการสุ่มผลปีศาจกันบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 77,000 แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการคุยกับ Black Merchant นะคะ สุ่มในส่วนของ Devil Fruit หรือว่าผลปีศาจนะคะ อือหือ ไม่อยากจะกินเลย รู้เลยนะคะว่ามันเป็นผลอะไรรู้สึกคุ้นๆไหมเอ่ย ถ้ากดกินแล้ว อันนี้จะหายไหมอะ กลัวมันหายมากเลยอะคุณผู้ชมอะแต่ลองไม่ลองไม่รู้เนาะ ลองกินแล้วกัน ไหนดูซิ ได้มาเป็นพลัง Invisible นะคะ กดตัว E จะเป็นการล่องหน โอเค กดตัว E อีกครั้งจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม มีอยู่ได้แค่นี้จริงๆค่ะ ได้ผลเกลือซะด้วยสิ อย่างแย่เลยฮะ ได้ผลค่อนข้างเกลือ แต่ว่าอ่ะ ใช้งานผลปีศาจอันนี้ละกันนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเรามีในส่วนของสกายแล้วน่าจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ก็ในส่วนของอาวุธชิ้นนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วย ตอนที่เราหลุดออกมาจากเกมนะคะ ก็รู้สึกว่าสกายเนี่ยจะไม่หายอันเดียวนะ เหมือนจะอยู่กับ ID เราไปตลอดเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของอาวุธคาตานะเนี่ยที่เราซื้อไป ถ้าออกไปก็คือมันหายนะคะ นี่ไง โอ้โห มาฟาร์มกันเต็มเลยฮะตรงนี้ มานี่ดิ นี่ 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 damage มันใกล้จะตายแล้วฮะ วิธีการเนี่ยที่จะไปทำการโจมตีเจ้าตัวนั้นแบบง่ายๆก็ให้ทำการ set spawn นะคะ ระหว่าง2เกาะเนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเกาะนี้กับอีกเกาะหนึ่งที่มันมีบอส ตรงโซนน้ำแข็งนั่นเองฮะ set spawn ตรงนี้ไว้ก่อน เหมือนพอเรา set spawn point เนี่ย ถ้าเราโดนเตะออกจากเกมหรือว่าออกเนี่ย เหมือนจะไปรีที่เกาะใหม่นะคะไปรีที่เกาะเดิมเริ่มต้นเนาะ โอเค ในส่วนของผลปีศาจมัน <laughs> ไม่ได้เลยอ่ะ ได้ผลเกลือมานะคะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำการโจมตีมาเรื่อยๆแล้วกัน มานี่ มานี่ เอาไง มันก็จะตายแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปทำการรอให้มันตีคนอื่นก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูซิมันตามในส่วนของนี่ด้วยนะคะ อ๋อ เวลาตีให้จุกด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่เนี่ย โอเค นี่ไงเบคอนเขาจุกอยู่นะคะคุณผู้ชม ถ้าเบคอนเขามีออกเป็นค่า bounty นะ โอเค เดี๋ยวนะคะ เอาไงดี นี่ไง แดด จูก่อน อ้าว มันอยู่นิ่งแล้ว นี่ นี่ จูไป FC ขอบคุณค่ะเบคอน FC โอ้โห เดี๋ยวนะคะ หนูมาอยู่ตรงนู้นก็สามารถตีแล้วก็แลก damage กันได้นะคะคุณผู้ชม ตีจนกว่ามันจะตายเลยนั่นเองนะคะ ซามูไร is coming ซามูไรยังมีอีกเหรอ มันมาจากไหนล่ะทีนี้ โอ้พระเจ้าช่วย โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมกำจัดได้เสร็จสิ้น ได้มา 10,000 เบลีนะคะ รอบแรก แล้วก็อีก 10,000 เบลี โอเค แล้วก็ได้สกายมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ไงได้เงิน โอ้โห น่าจะประมาณ 50,000 เบลีได้หรือเปล่าเอ่ย จริงด้วย 130,000 แล้วฮะ จังหวะนี้ โอ้ my god เป็นการฟาร์มเงินที่แบบว่า easy สุดๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการเสกผลปีศาจอีกสักผลหนึ่งแล้วกัน ขอ reset นะคะคราวนี้ โอเค เพื่อให้ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นเนาะ ชึบ โอเค มีเงินอยู่ 130,000 แล้ว 150,000 นั่น เสกกันมารัวๆเลยค่ะจังหวะนี้ ก็สามารถมาทำการวิธีการฟาร์มเงินแบบง่ายๆนะคะ ฟาร์มได้แบบวิธีตามเราเลย แล้วก็มาทำการสุ่มผลปีศาจกันก่อน ไหนดูสิ เราสุ่มได้2ผลนะคะ อือหือ คุ้นๆนะนายเนี่ย โอ้ my gosh ผล invisible ทั้ง3ผล <laughs> ขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เกลือสุดๆ แต่ว่าสามารถกำจัดไอ้เจ้าตัว Jack O' Lantern ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันค่ะ คุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากจะลองมาเล่นแบบนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ map นะคะคุณผู้ชม เอาไว้ที่ใต้ description นะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคน ทุกๆท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม